ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เตรียมตัวใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะไปงานประกาศผลสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยครั้งที่ 12 ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วชุดวันนี้ก็คือแบบว่าจัดเต็มสุดๆทุกคน ดูจากแต่ละคนแล้วเนี่ยถ้าชุดพร้อมคือแบบ <laughs> องค์ลงแน่นอนค่ะองค์ลงแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะครับ
Boss ass. Boss. Boss ass. Boss. Boss ass. Boss. Boss ass. Boss.
Boss ass.
แต่ละคนมีธีมไหมครับ
ธีมสวย
อิน
อันนี้
ก็ทุกงาน
everyday look ปะ ตื่นมาก็คือเป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไร
พอไหม พอเธอ
เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำ เจอกันในงานค่ะ
I waited for so long. This is the moment. 지난 추억들에 사랑을 더해. Let me have you, pull me closer. 너의 곁에 지켜줄게. You, my love, 어둠이 다가와도 괜찮아. 매일매일 너와 함께할래. 바다와 같은 너의 품에 안겨서 Dear my ocean.
แต่ละคนมีธีมไหมครับ
ธีมสวย
อันนี้
ก็ทุกงาน
everyday look ปะ ตื่นมาก็คือเป็นอย่างนี้เพราะว่าอะไร
พอไหม พอเธอ
เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำเมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำ เจอกันในงานค่ะ
I waited for so long. This is the moment. 지난 추억들에 사랑을 더해. Let me have you, pull me closer. 너의 곁에 지켜줄게. You, my love, 어둠이 다가와도 괜찮아. 매일매일 너와 함께할래. 바다와 같은 너의 품에 안겨서 Dear my ocean.